ฮัลโหล lifestyle by somsa มาคลิปนี้จะมา ตัดชายตัวนี้นะคะ เนี่ย แสงเยอะไปปะ ชายตัวเนี้ย ยาวไปนะคะ ยาวไปค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ทีนี้ลูกค้าว่า เขาอยากได้โล่งๆอะค่ะ สบายๆ คือไม่ต้องการให้มัน พอดีเกินนะคะ ทีนี้ให้มาแทรกผ้า ใต้รักแร้แล้วก็ตัดชายเอามาเสริมข้างนะคะ อันนี้เป็น how to อีกแบบหนึ่งค่ะ มาเลย lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่าแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มาค่ะ สร้างซ่าจะพาทำนะคะ เริ่มแรกนะคะ เริ่มแรกให้ เอาสายเนี่ย มันจะมีสายอยู่ข้างๆนะคะออก เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราจะตัดชายออกเท่าไหร่คะ เราจะตัดชายออกไปที่3นิ้วนะคะ เราจะเสริมเยอะให้ลูกค้าค่ะ เพราะว่าลูกค้าต้องการโล่ง เนี่ยค่ะ ก็พับเหมือนเดิมอะค่ะ พับตลบมา โน้ตไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จับชายให้เสมอกันนะคะ แล้วก็โน้ตไว้ค่ะ อันนี้ก็ขึ้นมานี้นะคะ เนี่ยให้เสมอกันนะคะ เสร็จแล้วก็โน้ตไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาออกกี่นิ้วแล้วคะทีเนี้ย เราจะเอาออก3นิ้ว เพื่อมาต่อ3นิ้วก็มาร์กเลยนะคะ เนี่ยค่ะ 3นิ้วช่างซ่านะ ยึบนี่ ยึบนี่3นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราตัดเลยค่ะทีเนี้ย เนี่ยค่ะ เข็มออกนะคะ